วันนี้จะดื้ออะไรอีกเนี่ย วันนี้จะปีนดื้ออะไรอีกคุณเต่าน้อย หวัดดีแซนด์วิช เต่าน้อยเอ็งจะดื้ออะไรอีกเอ็งจะไปปีนอีกเหรอ พี่สามสีกับพี่แซนด์วิชอย่ามายุ่งกับหนู อะไรล่ะแสนดี ว่าไงสีฟ้า ตาสีฟ้าสีขาวแสนดีสีเหลืองเต่าน้อยนี่ค่ะ เต่าน้อยจะปีนจับนกอีกแล้ว เต่าน้อยจะปีนจับนกอีกแล้ว ปีนอีกแล้วค่ะ ปีนอีกแล้วปีนแทบทุกวันเลย เต่าน้อย ตรงนี้ค่ะที่มีห้อยๆเนี่ย มันมี รังนกกระจอกอยู่แล้วนกกระจอกอะค่ะชอบมา บินอยู่แถวนี้ เธอก็จะมาจับนก จับได้ไหมล่ะลูกนกอะ เออว้าวว้าวสนุกไหมล่ะ เออ เต่าน้อย ปีนทุกวันเลย อยู่บนนั้นเลยมั้งเป็นนกชอบเป็นแมวไม่ชอบชอบเป็นนกเหรอลูก เป็นแมวไม่ชอบหนูชอบเป็นนก โอ้ย จ้ารู้แล้วล่ะแกบันไดค่ะ เออ หนูไม่ชอบเป็นแมวหนูชอบเป็นนกไงลูก บินทุกวันเลยนะ เอาไงเต่าน้อย จะลงไหม อยู่เป็นนกก็ดีเนาะไม่ต้องเป็นแมวหรอก เอาว่าเต่าน้อย เออปีนทุกวันเลยเออ จับนกได้ปะเหรอ เออมา มา มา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  มาต้องปีนบันไดมารับทุกวันเลย เต่าน้อย อ่ะ ลงมา เออ ลงมาแล้วนะคะจ๊ะ โดยจอมเดอร์ อยู่บนนี้กัน ดื้อทุกวันเลยปีนเนี่ย นะปีนทุกวันเลยทำไม เล่าเหตุการณ์นี้ทำไมไม่ชอบปีนทุกวันนะเต่าน้อย เต่าน้อย เนี่ยเดี๋ยว พวกนี้ก็อิจฉาค่ะปีนไม่ได้ ปีนออกทุกวัน ได้นกไหมล่ะ มอง